ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย อย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laem Sing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม กราบสวัสดีทุกท่านชาว FIFA Mobile ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เปเล่ปลดถึงด่านสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เงื่อนไขการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เล่นผ่านให้ชนะทุกด่านก็แค่นั้นเองครับนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลยครับ แค่คุณเตะให้ชนะทุกด่านนะครับ กี่ด่านเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ด่านนะครับผม10 ด่านระยะเวลาเหลืออีก 5 วัน นับตั้งแต่วันนี้ลงคลิปนะครับผมนับตั้งแต่วันนี้ลงคลิป เหลือระยะเวลา 5 วันที่เราจะรับเปเล่ได้นะครับเปเล่จะเป็นร่างตำนาน 108 มี 3 ตำแหน่งนะครับ CAM CF แล้วก็ ST นะครับผม อ่ะ อันเนี้ยเป็นคำถามที่เจอกันบ่อยเหมือนกันก็คือ ผมควรเลือกเปเล่ตำแหน่งไหนดี นะครับเปเล่ตำแหน่งไหนควรเลือกดีนะครับอ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงลึกลงรายละเอียดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตรงค่า stat นะครับ ส่วนพวกค่าพลังแฝงอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ3ตัวเนาะนะครับเนี่ยพวกค่าพลังแฝง work rate ก็มันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้มีอะไรต่าง เพราะฉะนั้นหน้านี้เราจะไม่ดูกันนะครับ ส่วนสูงอะไรต่างๆเนาะ work rate น่าจะเหมือนกันทุกตัวนะเห็นไหมครับสูงกลางทุกตัวนะครับ work rate นะครับ เพราะฉะนั้นเปเล่ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่ค่า stat นะครับ ต่างกันแค่ ค่า stat นะครับ ค่า stat นะ คือ ค่า stat เนี่ย เราจะมองผมจะพูดแบบกว้างๆนะครับ แต่ละตำแหน่งผมจะไล่แต่ละตำแหน่งก่อนนะครับ คือเปรียบเทียบกันและจุดแบบแต่ละจุดนะครับ แบบจุดต่อจุดนะครับ นะ ก็ อ่ะมา เริ่มจากนะครับเรื่องความเร็วนะครับ เรื่องความเร็วเนี่ย ถามว่ามีผลไหมนะครับ ต่างกัน2นะครับ ต่างกัน2ถามว่ามีผลไหมในแต่ละตำแหน่งต่างๆสำหรับผมว่าไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลเลยสำหรับตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครที่ อันนี้เดี๋ยวผมไปสรุปให้ตอนท้ายเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะความเร็วนะครับ จะต่างกันอยู่ที่2นะครับ speed ต้นนะครับ142 144 แล้วก็146นะครับ เริ่มจากน้อยไปมากครับ ก็คือ CAM CF แล้วก็ ST นะครับ Speed นะครับผมจะมาที่138 140แล้วก็142นะครับ นะก็คือเอาง่ายๆว่าตัวกองหน้าเนี่ยจะเด่นไปเรื่องความเร็วเลยนะครับนะแล้วก็การหาช่องนี่มาเท่ากันหมดนะครับการหาช่องนะครับการยืน position การยืนตำแหน่งนะครับผมมาที่146ทั้งหมดนะครับ3ตัวนะครับส่วนการจบสกอร์ครับก็คมที่สุดก็อยู่แล้วครับ นะก็เป็นPST นะครับผมก็มาที่150นะครับCAM ก็มาที่146แต่ว่าถามว่า146เนี่ยเยอะไหมโคตรเยอะแล้วครับ146เนี่ยเยอะแบบเยอะแล้วนะครับมันเยอะเยอะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็ CF เนี่ยมาที่148นะครับผม Shot Power ก็150ยิงแรงทุกตัวนะครับอ่ะอันนี้เลยที่เป็นข้อดีนะครับของ CAM นะครับมันก็อยู่แล้วครับ CAM เป็นตำแหน่งทำการระยะนอกกรอบนะครับหรือว่าระยะแบบ90หลาอะไรอย่างเงี้ยแบบไกลๆนะครับก็ส่องไกลๆนะครับมันต้องยิงไกลเด่นกว่า ตำแหน่งอื่นอยู่แล้วนะครับก็ ไล่ไปเลยครับก็ยิงไกลนะครับยิงไกลก็ต้องให้เขานะครับ150นะครับ CF ก็148นะครับผม long shot ตัวต่อมาของC ST นะครับมาที่146นะครับผมลูกยิง volley อันเนี้ยผมให้เป็นว่าไม่ต่างกันละกันนะครับไม่ต่างไม่มีผลนะครับ volley นะครับยิงลูกกลางอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็ สำหรับผมว่าแม่งแบบถ้าน้อยๆ ถ้าช็อตไหนที่เราเปิดสวยแล้วเปิดเข้าเท้ายังไงมันก็ได้อยู่ดีครับนะ ส่วนต่อมานะครับเป็นการยิงจุดโทษนะครับยิงจุดโทษก็คมเหมือนกันทั้ง3ตัวนะครับก็ตัวเอาจริงจุดโทษเกมเนี้ยมันยิงไงมันก็เข้าถ้าเราปัดเข้ามุมมันนะครับแค่ปัดไปมุมถ้ายิงมุมอะยังไงก็เข้า 100% ครับประตูไม่มีทางเซฟได้เพราะฉะนั้นนั่นแหละ ทำไมมันถึงไม่มีการทดเวลาเพราะถ้ามีการทดเวลายิงกัน จนขี้แตกอ่ะ นะครับจุดโทษอะไรว่าไม่ตรงนี้ข้ามได้เลยนะครับ skip นะครับ vision นะครับผมก็คือ การมองหรือว่าอันนี้มันจะมีผลในการส่งบอลอะไรอย่างเงี้ยลูกส่งบอล นะครับอะไรพวกนี้นะครับก็150มาเด่นที่สุดอยู่แล้วนะครับ สำหรับ CAM นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น CF นะครับมาที่146นะครับ ST ก็อยู่ที่140นะครับลูกเปิดบอลก็เด่นเหมือนกันครับเพราะว่าแดนกลางอะเนาะแดนกลางมันก็ต้องเด่นเรื่องแถวนี้อยู่แล้วนะครับการส่งบอลอะไรต่างๆนะครับการเปิดบอลก็มาที่139นะครับ CF ก็อยู่ที่136นะครับ crossing ของST ก็มาที่134ฟรีคิกก็เท่ากันหมดนะครับฟรีคิกก็อยู่ที่เราปัดเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าเอาไปปิดมุมทันเราบังคับกองหลังไปปิดมุมทันมันก็ยิงเข้ายากอยู่แล้วนะครับนะอ่ะการส่งบอลนะครับผมการส่งบอลนะครับก็มาที่149ครับส่งบอลนี่จำๆเลยครับ149เกือบตันนะฮะสำหรับเปเล่ CM นะครับนะอันต่อมาของ CF ก็อยู่ที่144นะครับของST อยู่ที่139นะครับ ส่งไกลนะครับผมส่งไกลอยู่ที่141นะครับ ของ CF เนี่ยมาที่137นะครับของ ST อยู่ที่132นะครับอันนี้ curve ก็คือเส้นโค้งนะครับหรือว่าการยิงปั่นโค้ง140เหมือนกันทุกตัวนะครับagility นี่คือความคล่องตัวนะครับนะความคล่องตัวความว่องไวนะครับหรือว่าความพลิ้วนั่นเองนะครับความพลิ้วก็เอาเป็นว่าไม่ต่างกันละกันมันต่างกันแค่หนึ่งนะครับแทบถ้าเล่นในเกมไม่แทบไม่มีผลเลยครับแทบไม่มีผลเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ balance นะครับ balance เนี่ยช่วยในเวลาที่ เราหลุดเดี่ยวไปเนี่ยแล้วกองหลังเขากด speed รัวๆแล้วมันจะเป็นการ tackle ครับดึงเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้นักเตะเราล้มยากขึ้นนะครับสำหรับ balance ตรงนี้ก็เยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าถามเล่นในเกมต่างไหมต่างแค่หนึ่งไม่ได้ต่างครับแต่ว่าผลต่างมันจะไปต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวไปลงลึกตอนลง skill boost นะครับว่ามันจะไปต่างกันตรงนั้นแหละนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมาครับ reaction นะครับผมหรือว่าการตอบสนองอะไรอย่างนี้ครับก็อยู่ที่141นะครับก็ห่างกัน1เหมือนกันไม่ได้ต่างนะครับ ball control การควบคุมบอลการ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ควบคุมบอลก็ต่างกัน1นะครับเอาเป็นว่าเนี่ย หน้านี้แทบไม่ต่างกันเลยนะครับแทบไม่ต่างกันเลยใช้แบบถ้าเอาจริงก็ใช้ปีไหนก็ได้นะครับนะ อันนี้มาที่ ของอันนี้มันจะเป็นของกองหลังนะครับหรือว่าช่วยเกมรับได้นิดหน่อยนะครับก็ เด่นที่สุดนะครับอาจจะพูดถึงแค่เรื่องของใช้หัวหรือว่ามันใช้ได้ใน ตำแหน่งต่างๆนะครับก็น่าจะมีแค่ heading แหละหรือว่าการใช้หัวนะครับเปิดโขกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะอยู่ที่144นะครับIntercept เนี่ยอันนี้นะครับไม่ได้ต่างเลยนะครับ intercept อันนี้จะเป็น ขอ เขาเรียกว่าไงอ่ะการรับรู้นะครับนะก็มันไม่ได้ต่างเอาจริงๆไม่ได้ต่างนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับนะมองแค่ตรงนี้แล้วกันที่ heading เนาะประมาณนั้นสำหรับตรงนี้นะครับอันต่อมาครับผมจะเป็น ของ ต้องเรียกว่าของที่ต้องใช้นะครับก็คือค่าแข็งแกร่งนะครับความก้าวร้าวแล้วก็ค่ากระโดดนะครับค่ากระโดดก็มีผลในเวลากระโดด เปิดมุมหรือว่าเปิดโขกอะไรอย่างนี้ครับมันจะมีผลในจังหวะอย่างนั้นเนาะนะครับอันนี้ผมจะสรุปให้เลยนะ ถ้าเอา ใครที่คิดไม่ออกแล้วคุณ เล่นแผนที่มันใช้บางทีคุณเล่น CAM บางทีคุณไปเล่นหน้าคู่อย่างเงี้ย ถ้าคนที่เล่นแผนอย่างเงี้ยนะครับคนที่เล่นแผนสลับตัวอย่างเงี้ย STCM STCM ผมแนะนำว่าให้คุณไปเอา CF เพราะว่า CF มันจะเป็นตำแหน่งที่อยู่เอาเป็นว่าตำแหน่งกึ่งกลางอะนะครับแล้วสามารถเอาไปเล่น ST ได้โดนหักไป2เอามาเล่น CM ก็หัก2นะครับ CF จึงเป็นตำแหน่งที่ เอื้อสำหรับคนที่จะเล่น แบบ เอามาเล่น ST แม่งไม่เข้ามือเอามาเล่น ลองเอามาเล่น CM ดูอะไรเงี้ยอาจจะเข้ามืออะไรอย่างงี้ครับแต่สำหรับผมอ่ะผมให้เป็น CM เพราะว่าผมหาตัวแทนโยนครับอยู่นะครับผมก็เลยเลือกเป็น CAM เนาะนะครับอันนี้ผมจะไม่ดูเรื่องค่า boost อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าน่าจะเท่ากันหมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าใส่ boost เยอะมาก็ ถ้าเอาจริงก็ นะครับ ถ้าใส่ boost เนี่ยมันก็ถ้าถามว่า มันดูอะไรต่างกันไปอีกนะครับมันก็ คือมันก็ดูต่างกันแหละแต่ว่า คือถ้าเอาจริงๆอ่ะ สรุปแล้วอ่ะ CF คือตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง ST กับ CF ใครที่ลังเลว่าคุณจะเอาไปเล่นหน้าเป้าหรือว่าจะเอามาเล่น CMD นะครับคุณถ้าคุณแบบ ไม่เป็นตัวที่แบบปักอะว่ากูจะเอาเล่นหน้าเป้านะคือเปเล่อะหน้าเป้าเท่านั้นนะครับอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถมาเล่นเป็นมาเลือกเป็น CF ได้เลยสำหรับผมอะผมว่าถ้าผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเลือกเป็น CF ดีกว่าเพราะว่าบางทีเผื่อเราอยากเล่นเปิดโขงเงี้ยเราก็สามารถขยับเปเล่อะ ถ้าสมมติว่าคุณเอา ST อ่ะคุณก็ต้องไปเล่นหน้าคู่ใช่ป่ะหน้าคู่ก็อาจจะดีเรื่อง มีตัวหนึ่งพักบอลก็หาซื้อตัวใหญ่มาพักบอลแล้วก็มีเปเล่เอาไว้วิ่งทะลุช่องหรือว่ายกข้ามหัวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีก way นึงนะครับอีก way นึง นะครับ ถ้าคุณ ข้อเสียมันนะถ้าคุณต้องการอยากเล่นเปเล่อยู่แต่แล้วคุณน่ะ เลือก ST มา คุณอยากเล่นเปิดโขกอย่างเงี้ยคุณจะเอาเปเล่เปิดโขกถ้าถามความเป็นจริงอ่ะหรือว่าการเล่นในเกมอ่ะ การเปิดโขกอ่ะกองหลังตัวใหญ่มันก็มีโอกาสที่จะ take ชนะเรามากกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปมองเรื่องค่า stat เลยถ้าลูกกลางอากาศนะครับมันเป็นลูก lucky มากกว่านะแล้วก็ใช้ส่วนสูงของนักเตะเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเกณฑ์นะครับนะ ส่วน ถ้า CF เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกข้อดีของมันคือ ข้อเสียเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับแต่ข้อดีอ่ะคือ อ่ะข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวข้อเสียคือ skill boost เราจะโดนหัก2ถ้าเราไปเล่น ST หรือว่า CAM get ไหมครับแค่นั้นเอง ส่วนข้อดีคือถ้าสมมติว่าคุณอยากได้กองหน้าตัวสูงเราก็แค่ขยับ จากที่คุณเอา CF มาคุณเอาไปเล่นหน้าเป้าคุณก็ลดนะครับลดจาก CF เนี่ย นะครับลดจาก CF มาเป็น CM นะครับ จาก ST อ่ะมาเป็น CM แล้วคุณก็หากองหน้าตัวใหญ่ไปยืนแทนตำแหน่งตรงนั้นนะครับหรือว่าถ้าคุณมี กลางรับ แล้วคุณอยากขยับมีกลางรุกแล้วคุณอยากขยับ เปเล่ไปเป็นหน้าเป้าอย่างเงี้ยคุณก็สามารถสลับได้คือ เอาเป็นว่า CF มันจะเป็นตัวที่กว้าง นะครับ มันเป็นตัวที่กว้างนะครับสามารถจับไว้ตรงไหนก็ได้ CM เนี่ย ถ้าใครที่หาแดนกลางหรือว่ากลางรุก ที่10หลอดนะครับแล้วซ้าย5ขวา5ผมแนะนำมากๆนะครับสำหรับเปเล่นะครับแนะนำมากๆก็คือสามารถจับเล่นกลางก็ได้กลางรุกนี่คือเด่นเลยนะครับก็แนวโยนครับผมน่าจะชอบอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะ อ่ะเรามาดูเรื่อง ค่า skill boost ในเกมนะครับ CM ก็มาในการยิงไกลนะครับยิงไกลก็ถ้า train เต็มนะครับลูกยิงไกลการควบคุมบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ยิงมันยิงไกลจะเป็น200นะครับตรงนี้จะเป็น200ถ้าใคร train แบบ boost 19 20แล้วนะจะเป็น200นะครับเพราะฉะนั้นก็ เลือกเอานะครับเนี่ยอันที่บวก24มันจะเป็น200นะครับนะ stat มันจะบวกในนี้ให้เรานะครับแล้วก็เอาไปบวกกับเวลาเรา train 30มันจะบวกอีก32นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะส่วนเปเล่ CF เนี่ยอันนี้คือกองหน้าตัวต่ำข้อดีของมันคือมันผิวมันทำให้นักเตะผิวขึ้นมากนะครับผิวมากแล้วก็จบสกอร์คมนะครับความเร็วก็ดีนะครับสำหรับตรงนี้นะถ้าเป็นกองหน้าตัวต่ำเพราะฉะนั้นเล่นได้หมดเลยครับความผิวก็ดีในกลางลุกนะครับส่วน ถ้าเล่นหน้าเป้าความผิวเยอะก็พลิกบอลไวนะครับพลิกไวยิงดีนะครับอันเนี้ยนะแล้วก็สามารถจ่ายบอลให้เพื่อน ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเปเล่ CF นะครับส่วน ST ก็เด่นๆอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าพ่อเอ็มบัปเป้แล้วกันตัวนี้พ่อเอ็มบัปเป้นะครับพ่อเอ็มบัปเป้นะง่ายๆเลยคือพ่อเอ็มบัปเป้เวอร์ชั่นฟรีนะครับประมาณนั้น ถ้าแนะนำจริงๆนะ ตามนั้นแหละ สายฟรีหรือว่าสายเริ่มต้นใหม่ CF ไว้ก่อน นะครับส่วนคนที่เริ่มมีงบมีอะไรแล้วคุณแบบ มีเงินใส่ตำแหน่งอื่นแล้วคุณยังรู้สึกว่าคุณหาตัวที่มาลงตัวแทนตำแหน่งของตำแหน่งนี้ไม่ได้เหมือนอย่างผมเนี่ยปักหลักกับโยฮันครับมานานแล้วผมไม่สามารถออกจากโยฮันครับได้เนี่ยผมก็เลือกเปเล่อะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาเปเล่มาแทนที่เขาอะไรประมาณนี้ครับส่วน ST ก็ มันก็แนวเมสซี่แนวเอ็มบัปเป้นั่นแหละครับก็แนวเดียวกันเนาะเปเร่ดุเถื่อนดิบครับต้องบอกอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับร้านเติมเกมก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ราคาค่าเงินผันผวนมากนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรทนะครับแต่ถ้าราคาลงเดี๋ยวผมรีบลงให้ทันทีนะครับนะกราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องการเติมระยะเวลาล่าช้านะครับกราบขออภัยจริงๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ